เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ยกูไม่ไหวได้จุลศิษย์ปางไดโนเสาร์รุ่นไหนเนี่ยเฮ้ยมึงเอาเข้ามาในบ้านโอ้ยมึงเอามาทำไมเอ้ยกูกลัวเอ้ยตัวห่าอะไรวะเนี่ยโอ้ยแม่งเอ้ยกูโอ้ยไม่ไหวแล้วกูไปดีกว่า
Smile, sweet, sister, statistic, surprise, party, we are
หรือมึงเสร็จกูแน่เลยปลาบึก ได้หรือยังได้หรือยังได้แล้วติดแล้วตัวเบลอเลยมานี่เลยมานี่เลยมึงเสร็จกูแน่มึงเสร็จกูแน่ เฮ้ยมึงขึ้นมายังมึงขึ้นมาแล้วมึงขึ้นมาแล้วเหรอมึงขึ้นมาแล้วเหรอมึงขึ้นมาแล้วเหรอไอ้ปลาบึก นี่ตัวเบลอเลยกูมันกันอยู่สองคนเองนะทั้งบ่อเนี่ยกล้องสมาร์ทโฟนใครจะดีกว่ากันนี่มึงดูกล้องกูนี่ซูมได้นี่เห็นในสุดยอดยาเลยมึงเห็นไหม นี่เลยมึงดูกองเพื่อนกูนี่เป็นไงซูมขึ้นมาโอ้โหเห็นยันมดคุยกันเลยว่ะแค่นี้กูก็รอดได้โถไว้กระจอกมากเลยแค่นี้เองโถ ง่ายๆแค่นี้โถ เอานี่อ่ะ ไหนโอ้กูได้กินแล้วเว้ยเฮ้ยแล้วกินไว้กินกินไปกิน โอ้แม่กินอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ยมึงเก่ากูเลยกูไม่ดม มึงอย่าเอามานะ มันโอ้ยยังเหม็นเลยมึงรู้ไหมน่ะ โอ้ยนอนเพลินๆโอ้ย มึงนี่ตลอดเลยนะเหนื่อย เลี้ยงลูกเสร็จกูก็ต้องเลี้ยงมึงอีก น่าเบื่อที่ผายเลยโอ้ย โอ้ยอะไรวะเฮ้ย แต่ว่าไอ้กูตกใจหมดเฮ้ยอะไรมาไม่เอา เฮ้ยไม่เอา โอ้ยโอ้ยแล้วมึงเจอนะมนุษย์เฮ้ย อย่ากวนตีนกูนะกูบอกมึงแล้วนะมึงอย่ากวนตีนกูนะมันต้องโดนเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะนะโอ้ยมึงโดนเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรวะเนาะ เบอ กูโดนอยู่ ยุ่งอะไรด้วยเนี่ย เอ้า โอ้ขี้เกียจเดินมากูลงแม่งงี้เนี่ย เบื่อจริงๆเลยบ้านหลังเนี่ย ม้วนโชทานี่ข้าคือสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แคท โอ้ยกูรอตั้งนานรอตั้งนานรอหลายคนแล้วเนี่ยเอ้ยกูขี้อยู่ หาน่ะรู้เรื่องไหมที่บอกไปอ่ะเฮ้ยเมื่อไรจะเอามาให้กูกินมึงอยากมีปัญหากูจะแม่มนุษย์ ไม่เป็นไร เราจะกินหญ้าตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป เพราะเรามีระบบส่องแสงสว่างอย่างดี เฮ้ยวันนี้อาหารอร่อยดีจะอะไรวะว้ายกูไปแล้วกูตัวเหี้ยอะไรวะนะเฮ้ยกูอร่อยงำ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 อะไรจะว้ายกูหนีดีกว่าเฮ้ยแม่งอะไรวะเนี่ย นอนเพลินนะกูเหรอ เสียงอะไรวะ นอนอ้าวอะไรวะกูหนีดีกว่าเฮ้ยมึงเอาอะไรมาเนี่ยเฮ้ยไอ้บ้าเฮ้ยกูตกใจหมดเลย อะไรกูไม่สน โอ้ยนอนสบาย อะไร โอ้ยอร่อยโอ้ย โอ้ โอ้อะไรวะ เอาไหนดูดิอะไรอ่ะ โอ้ โอ้อะไรวะน่ะไหนดูดิว้ายกูอุ้ยแม่งอุ้ยกูไอ้มึงออกมาดิมึงมาดิมึงมาสู้ อะไรนะจับมือเหรอนี่ไงมืออะมือนี่ไงมือจับดิอยากให้จับมือ อะไรจับมือเหรออันนี้ไงมือไงก็นี่มือของฉันนะ จับหน่อยดิจับมือฉันหน่อยอะไรนะ เอาเยอะเหรอ อันนี้อ่ะจับมืออ่ะมือนี่จับหน่อยดีอุตส่าห์เอามือมาให้แล้วอู้ กูนั่งรอตั้งนาน กว่าจะได้กินโอเค เสร็จกูละมึง ไม่มีรสชาติเลย แม่งเอ้ยมึงกินอะไรกันเนี่ยกูไม่เห็นได้กินเลย กูอยากกินจริงๆเอาชิ้นนี้ใช่ไหม มาเอาขึ้นมานี่ มา เอาอะไรเนี่ยอ๋อเดี๋ยวฉันจะคิดตังค์ให้นะ โอเค เอา สแกนบัตรเครดิตโอเคเอาไปได้ แม่ โอ้ยข้าวมื้อนี้อร่อยจังเลยเนาะโอ้ยจะเอาไม่เอาโอ้ยฉันไม่เอาฉันพอแล้วฉันแค่นี้เนี่ยจะเอ้ยไม่เอาดิจะเอามาให้ทำไมฉันอิ่มแล้วกินแค่นี้แต่โอ้ กูแล้วมึงจะหมดไหมเนี่ย โอ้มึงให้กูมาขนาดเนี่ยโอ้ย